เหมือนมันมีฟิลเตอร์เงาเงาทาทับ makeup ได้ใช้ได้ตั้งแต่อายุเด็ก3ขวบขึ้นไปเด็ก3ขวบก็คือใช้ได้ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาลองกันแดดวันนี้ก็คือแดดแซ่บมากนี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
คือเรื่องของเรื่องอะกันแดดตัวนี้เป็นกันแดดตัวที่แบบว่าคือบูมอยากใช้เองติดตามมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะวางขายนะเขาไม่ได้จ้างนะทุกคนไม่ได้แบบมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยคือติดตามเขาอะตั้งแต่แบบก่อนที่เขาจะวางขายกันแดดรู้จักตั้งแต่แบบก่อนที่จะมาเข้าสู่วงการเครื่องสำอางไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคือเห็นเขาว่าติดตามอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็เขาก็มาทำเครื่องสำอางมาทำพวกอาหารเสริมต่างๆแล้วก็แบบดูติดตามมาแล้วมาสะดุดตรงกันแดดทุกคนเอาจริงๆไม่เคยใช้ของเขาเลยนะแต่ตอนที่เขาขายของกินอะเคยกินบ่อยแล้วพอมาทำกันแดดอะเนื้อเขาอะดูแปลกมากเนื้อเขาเป็นสีเหลืองเฮ้ยก็เลยสงสัยว่าแบบพอทาไปแล้วอะมันจะยังไงต่อมันจะทำงานยังไงมันจะนู่นนี่นั่นยังไงอันที่จริงอะการใช้ครั้งเนี้ยไม่ได้เป็นการใช้ครั้งแรกนะเพราะบุ้มอะเคยทำคลิปรีวิวลง TikTok ไปแล้วก็คือคลิปนี้ลองกันแดดพี่อูนไดมอนด์เกนทุกคนเมื่อเช้าบูมได้กันแดดของพี่อูนไดมอนด์เกนมาได้มาที่แปลว่าซื้อเองนะ <laughs> ใช่ทุกคนนั่นน่ะคือคลิปที่บูมทำลงไปแล้วจะบอกว่าทำลงไปแบบขำๆอะไม่ได้คิดว่าจะแบบมีคนดูหรืออะไรอะกลายเป็นว่าแบบคนดูเยอะมากให้ความสนใจเยอะมากทุกคนแล้วในคลิปบูมพูดไปว่าแบบ
เดี๋ยวจะมาลองแบบระยะยาวให้ฟังเลยมาลองแบบ
นู่นนี่นั่นให้ฟังอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบจะมา test กับแผ่น UV sensor เพราะว่าบูมโชว์แผ่น UV sensor ไว้ในคลิปซึ่งก็คือตัวนี้นี่คือตัวที่เราใช้ test กันแดดตลอดนะครับทุกคนแต่ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยทุกวันนี้บูมก็ยังไม่ได้ไปอัปเดตกันแดดพี่อูนยังไม่ได้ไปอัปเดตเลยว่าแบบ
test UV sensor แล้วนะ คนหน้ามันใช้แล้วอยู่ทั้งวันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะทุกคน แต่ผมคิดว่าแบบ
หรือใน YouTube ก็คือต้องการกันแดดตัวนี้เหมือนกันเพราะเห็นคนรีวิวน้อยมากคนพูดถึงน้อยมากนะครับทุกคนผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะทำคลิปเต็มลง YouTube ก็คือกันแดดของพี่อูนไดมอนด์เกนนะครับทุกคน Moleculogy by Diamond Grain Starter Sunscreen SPF 50บวก PA บวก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 4บวกทุกคนและนี่ก็คือแพ็กเกจกล่องของเขาจะนัดตลอดนะครับทุกคนก็คือจะเป็นแบบนี้น้องจะมาเป็นแบบหลอดยาวๆอ่ะหัวจะเป็นแบบนี้สามารถแบบบีบใส่หน้าอะไรเงี้ยทุกคนได้เลยหรือจะแบบบีบใส่ข้อนิ้วอย่างเงี้ย2ข้อนิ้วแล้วก็ปาดปาดปาดขนาดของน้องเขานะครับทุกคน30 กรัมส่วนราคาดูก่อนลืมอันนี้ผมสั่งมาจากแอป Lazada นะครับทุกคนราคานะครับทุกคน1หลอด550เอาจริงๆคือบูมไปดูคอมเมนต์ใน TikTok อ่ะหลังจากที่บูมลงไปอย่างเงี้ยคือคนบอกใช้ดีเยอะมากแต่คนก็บอกว่าแพงเยอะมากใช้หลอดเดียวแล้วก็แบบไปต่อไม่ไหวหรือว่าไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ยทุกคนสำหรับบูมนะ30 กรัมหลอดหนึ่ง550อ่ะถ้าเป็นกันแดดดีๆอ่ะทุกคนมันก็คือราคาประมาณนี้อยู่แล้วไม่ได้แพงโดดหรือไม่ได้แพงเวอร์อะไรเงี้ยแต่มันก็มีกันแดดที่ถูกกว่านี้ไหมก็มีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาดูสินค้าอะไรเงี้ยราคามันก็อาจจะตามมาด้วยส่วนผสมหรือตามมาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราจะได้อะไรเงี้ยนะครับทุกคน
ไม่ได้พูดถึงแบบ Moleculogy ตัวเดียวนะทุกคน พูดถึงแบบกันแดดรวมๆอะ
เขาบอกว่าปกป้องผิวจากรังสีแดดทุกประเภทบำรุงชั้นผิวให้แข็งแรงจากมลภาวะ
ครีมกันแดดเนื้อ aqua สูตร hybrid sunscreen ใช้สารกันแดดทั้งหมด
7 ตัวเยอะมากการรังสี UVA UVB Blue Light IR ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีซิลิโคนไม่มีน้ำมันไม่ใส่สีไม่ทดลองกับสัตว์ข้อนี้ดีวิธีใช้นะครับทุกคนก็คือกันแดดทั่วไปเลยทาทั่วหน้าก่อนออกแดด15 นาทีและทาทับเมคอัพได้เฮ้ยอันนี้คือยังไม่เคยลองนะว่าทาทับเมคอัพได้จริงไหมใช้ได้ตั้งแต่อายุเด็ก3ขวบขึ้นไปก็คือเด็กอ่อนสามารถใช้ได้เลยแต่
หญิงที่ตั้งครรภ์ให้นมบุตรแนะนำให้เลี่ยงก่อนก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นหรือแบบเบาบางถึงขนาดแบบใช้ได้ทั้งหมดขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่แบบ
เด็ก3 ขวบก็คือใช้ได้ แล้วก็จริงๆกันทุกคนสารสกัดเขาก็คือค่อนข้างเยอะนะ มีตัวกันแดดไงทุกคนอยู่7ตัว ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอีก4ตัวนะครับทุกคน คืออันเนี้ยทุกคนไปหาดูได้เลยนะ แบบเวลาเราจะสั่งอะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้บูมสั่งมาจากเป็นร้านค้าของแบรนด์นะ ไม่ได้แบบเป็นคนอื่นทำขึ้นมาขายอะไรเงี้ยทุกคน อ่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรามาลองกันแดดกันดีกว่าว่าแบบจะเป็นยังไง อันนี้คือหน้าสดเลยนะ หน้าสดอีกแล้วอ่ะบูมทาอย่างนี้เลยนะทุกคน ทาอย่างนี้มันอาจจะเปลืองกว่าทา2ข้อนิ้วนะ ถ้าใครแบบกลัวเปลืองก็2ข้อนิ้วได้ เนี่ยเกิน2ข้อนิ้วแล้ว <laughs> นี่อีก2ข้อนิ้ว5ข้อนิ้วแล้วอะแล้วผมก็ทาอย่างนี้ อ่ะก็หมดไวแหละ <laughs> ไปตรงนี้คอหน้าคอหลังขอลูบคอก่อน แล้วทุกคนดูเนื้อเห็นปะเหลืองเลยอะทุกคนเป็นเรื่องอ่อยๆอะแล้วบุมก็สงสัยว่าแบบเฮ้ยคือเนื้อมันเหลืองขนาดเนี้ยมันจะไม่เกิดสีอะไรบนหน้าหน่อยเหรอทุกคนนึกออกปะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะทาครึ่งหน้าแบบนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าจะได้ดูว่าแบบจริงๆอะมันไม่เกิดสีจริงไหมนะครับทุกคน เห็นปะพอรูปจริงๆอ่ะน้องไม่ได้เป็นสีนะแต่มันจะมีความแบบเหมือนมันมีฟิลเตอร์เงาเงาฟิลเตอร์ที่เป็นไฮไลท์อะทุกคนเคลือบอยู่บนหน้าเราอ่ะมันเลยทำให้หน้าเราอ่ะรู้สึกมีการแบบใบขึ้นนิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งจริงๆทุกคนแต่มันไม่ได้แบบไปเปลี่ยนสีผิวเราอ่ะเดี๋ยวจะลงอีกครึ่งหน้าให้ดู คือสีเขามันหายไปจริงๆทุกคนเนื้อเขาอะมันจะแตกตัวแบบช่ำๆกลายเป็นน้ำอะเหมือนทาเซรั่มที่แบบเนื้อเข้มข้นอะทุกคน feel นั้นเลยดูดิบอกไม่ถูกอะทุกวันนี้ก็คือยังเรียกไม่ถูกอะตอนที่ถ่าย TikTok ก็คือบอกไม่ถูกว่าแบบจะปรับสีผิวก็ไม่ใช่จะแบบยังไงอะเอาเป็นว่าเสร็จแล้วอะผิวดี <laughs> ประมาณนี้นี่คือผิวหลังทากันแดดนะแล้วคือบุญทาเยอะด้วยเดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันไหมทาทับ makeup ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นต้องไปแต่งหน้าก่อนนะครับทุกคน3-4 ชั่วโมงอะแล้วมาลองทาอีกรอบหนึ่งแล้วระหว่างรอที่เราจะทากันแดดอีกรอบหนึ่งเรามาลอง test ตัว UV sensor กันด้วยที่คนใน TikTok อยากรู้มากว่าแบบน้องสามารถกันแดดได้ดีจริงไหมตามคำเคลมนะครับทุกคนโอเคขอไปแต่งหน้าแป๊บ
A few moments later.
เจอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจริงๆก็คือเสร็จไปประมาณแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแหละ <laughs> ก็คือทำนู่นทำนี้อยู่นะครับทุกคนเพื่อรอเวลาด้วยให้ครบ3ชั่วโมงเราจะได้มาเติมกันแดดด้วยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็คือใช้ cushion แต่งหน้านะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้ลงแป้งไม่ได้ลงอะไรเลยขี้เกียจแต่งหน้าไม่ไหวตอนนี้เดี๋ยวจะมา test ตัวนี้ก่อนอันนี้คือแผ่น UV sensor นะครับทุกคนที่เราแบบใช้กันประจำแล้วก็บูมทำแผ่นใสมาแล้วก็เดี๋ยวทากันแดดลงบนนี้สำหรับดวงอาทิตย์ตรงนี้นะครับทุกคนจะบอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะต้องเป็นสีขาวนะครับทุกคนแล้วถ้าโดนแดดนะครับทุกคนน้องจะเริ่มกลายเป็นสีม่วงสีม่วงเข้มๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องทำอันเนี้ยให้กลายเป็นสีขาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอากันแดดตัวนี้ทาลงบนนี้นะครับทุกคนแล้วทิ้งไว้สักแบบครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วครึ่งชั่วโมงมาดูกันว่าน้องจะม่วงไหมม่วงหล่อยเลยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ทุกคนโบเอามือกันพระอาทิตย์ไว้นะเพราะว่าแบบถ้าเปิดอ่ะมันจะโดนแดดแล้วดูแดดนี่โอ้โหทุกคนดูความเจิดจ้าดิอะไรขนาดนั้นนะมาเปิดแล้วทาเลยนะบีบกันแดดลงไปเท่านี้ อ่ะแค่นี้เลยง่ายๆยังเห็นดวงอาทิตย์อยู่เลยนะเนี่ยอ่ะวางไว้โอเคเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะครับทุกคนแต่ว่าไหนๆก็ได้ไหนระหว่างรอลองเอากันแดดอะมาทาทับเครื่องสำอางดูเลยมาทุกคนอยากลองเนาะ อุ้ยเยอะนะเนี่ยเยอะนะดูดิเกิน2ข้อนิ้วอีกแล้วโค้งด้วย <laughs> แล้วก็ลองลูบ ทาแค่แบบตัวประมาณนี้อ่ะจะให้ดู คือตอนแรกอะแอบตกใจนะเหมือนจะเป็นคราบเหมือนจะเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะพอลุกไปลุกมาเอ้าไม่ใช่ไม่เป็นคราบคือ cushion อะไม่ได้เคลื่อนไม่ได้เลื่อนอะไรขึ้นมาแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมถ้าทำ makeup ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าน้องอะมันมีการแบบฟิลเตอร์ผิวหรือเคลือบผิวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะทุกคนถ้าทำ makeup ได้จริงไหมได้นะแต่กูจะมีการแบบ bronzer shading แล้วก็แบบปัดกงปัดแก้มอะไรเงี้ยบูมรู้สึกว่าพอทากันแดดทับลงไปอะมันเหมือนแบบไอ้ตรงนั้นนะมันหายไปคือความแบบมิติจากการ shading หรือว่าปัดแก้มมาแบบเบาๆอะไรเงี้ยมันหายไปทุกคนมันกลายเป็นแบบว่าเหมือนตอนที่เราลงรองพื้นใหม่ๆอ่ะ
แล้วยังไม่ได้สร้างมิติยังไม่ได้ปัดแก้มยังไม่ได้อ่ะประมาณนั้นนะครับทุกคน
แต่ตัว makeup อะตัวรองพื้นตัวอะไรอะไม่ได้หยาขึ้นมาแต่ก็ทาทำ makeup ได้จริงนะเนี่ย ก็ได้แหละให้50-50คือทาได้แต่ makeup ที่เราใช้แปรงปัดอะก็คือจะหายไปนิดนึง ประมาณนี้เดี๋ยวเราดูแผ่นนั้นนะครับทุกคนอีกครึ่งชั่วโมง
A few moments later.
โอเคทุกคนคิดว่าแบบครบครึ่งชั่วโมงแล้วแหละมาทุกคนมาลองเปิดกันดีกว่า1 2 3เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าดูไวๆนะเดี๋ยวมันเปลี่ยนสี <laughs> หยอกหยอกแต่ต้องดูไวๆจริงๆ1 2 3ปึ๊บ <laughs> เอาใหม่1 2 3ดูยังขาวอยู่เลยให้ดูเนี่ยใกล้ๆดูนานๆเนี่ย แดดมาสีเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นปะนี่คือสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะแสงมันไวมากทุกอย่างมันไวมากแล้วคือเราเปิดมาเมื่อกี้พระอาทิตย์ยังขาวอยู่เลยทุกคนถ้าดูจากการทดสอบอะบูรู้สึกว่าน้องอะสามารถกันแดดได้แบบดีเลยคือการกันแสงแดดอะมันก็แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งถ้าจะกันให้ดีคือเขาให้เติมระหว่างวันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ก็คือลองไปแล้วว่าเติมทา makeup ได้ถ้าใครไม่ติดก็คือสามารถเติมได้แต่ถ้าใครติดก็ไม่ต้องเติมเพราะปกติบูก็ไม่ได้เติม <laughs> ก็คือทารอบเดียวเช้าอะไรเงี้ยส่วนใช้มาแล้วแบบหน้าเป็นยังไงหน้ามันหรือว่าอะไรใดๆนะครับทุกคนจะบอกว่าบูมลงคลิปไปครั้งแรกวันที่4ใน TikTok นะ4ธันวานะครับทุกคนหลังจากนั้นบูมก็ใช้ตลอดเลย9วันนะครับทุกคนจะบอกว่าหน้าไม่มันนะไม่ได้มีความมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เลยแต่ขอแต่และวงเล็บเลยว่าตอนนี้มันหนาวเราอยู่ในอุณหภูมิที่แบบมันไม่ปกติของประเทศไทยถ้ามันเป็นหน้าร้อนอะไรเงี้ยบูมยังไม่กล้ารับปากหรือยังไม่กล้าพูดออกไปได้ว่าหน้าเราจะไม่มันนะครับทุกคนเพราะตอนนี้การทดสอบมันเป็นอยู่ในช่วงอากาศหนาวหน้าเราจะไม่มันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นหน้าร้อนก็คือเรื่องของหน้าร้อนเนาะ <laughs> ก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนส่วนตัวรู้สึกว่าน้องกันแดดดีเติมทา makeup ได้จริงเนื้อเนี่ยชอบมากๆแล้วหลังทาเสร็จอ่ะการที่มันฟิลเตอร์ผิวอ่ะบูมรู้สึกชอบมากเพราะมันสะท้อนแดดมันสะท้อนแสงทำให้หน้าเราดูแบบมีมิติดูไม่แบนดูแบบผิวดีอะไรเงี้ยทุกคนประมาณนั้นสำหรับตัว Moleculogy โอ้โหตั้งชื่อยากเนาะ <laughs> คือเคยฟังด้วยนะว่าแบบมันเป็นแบบโมเลกุลอะไรอะตั้งชื่อแบบตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเรียกยากทุกวันนี้ก็คือยังเรียกไม่ถูกเลยต้องดูต้องอ่านอะไรเงี้ยทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครอยากให้ทำอะไรอยากให้ลองอะไร test อะไรให้อีกนะครับทุกคนแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันนะบ๊ายบาย